สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC ให้ยายนะคะ เข้ามาแล้วก็มาเมืองชมยายแล้วก็กด love กดรักกดไลค์ให้ด้วยนะคะจ้า ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะค่ะเนาะจ้าร้านขายยายายก็เปิดแล้วเด้อกับเมืองให้น้ำได้จ้าอย่ากดข้ามนะคะ จ้ามาเป็นกำลังใจให้กันละกันจ้า ใครเข้ามายายไปตามใต้คลิปนะคะใครเข้ามายายก็ไปหาเลยค่ะ ซุมื้อนี้ จ้ากับข้าวยายเนาะอันนี้ก็จานข้าวหลานจ้าทอดไข่กับอกไก่นะคะ จ้าแล้วก็ต้มจืดแล้วก็แจ่วบองน้องแพรว่าจ้าเดี๋ยวนะคะยายอวยนิดนึง โอเค <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ ก็มากินข้าวนำยายเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศทั่วโลกจ้า 2,000 กว่าคนเข้ามากินนำยายเลยจ้าแซ่บๆจ้าเข้ากันบ่ ทอดไข่ <laughs> แจ่วบองต้มจืดสดจ้า ฮ้อนๆจ้ะ ยายต้มเอาน้ำซุปต้มเมื่อคืนนี่ส่งแซ่บๆก็เลยมาต้มอีกจ้ะผักกาดหัวเก่า <laughs> อยากกินเผ็ดก็พริกบองน้องแพรวานะคะ นี่ เครื่องแน่นๆเลย มากินนำกันเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็บ่ต้องน้อยใจเด้อ ยายไปเบิดสุคนจ้ะไผมาดูยายก็มีหลังคาไปมุงให้กระเบื้อง ลายใหญ่ลายยายหลายแผ่น ผู้ลางคนสิว่าไปมือเดียวโลด4แผ่น5แผ่นมันไปบ่ได้จ้ะคุณต้องหมั่นเข้ามาเราก็จะพยายามเปิดตัวแต่ละแผ่นละแผ่นอันนี้สีเขียวนะอันนี้สีแดงนะให้คุณจำได้เวลาเราไปหาคุณคุณจะได้รู้ว่านี่คือแม่ติ๋วค่ะ ผู้ลางคนว่าเห็นมีหาแผ่นเขามาเราบ่เห็นได้หาแผ่นได้แผ่นเดียวคือเอาแผ่นสีขาวขึ้นก่อนค่ะ คือช่องยายติ๋วนี่ละขึ้นก่อน นอกนั้นจะค่อยๆตามไป2วัน3วันตามแผ่นหนึ่งค่ะ ไปที่เดียวหมดนี่รูดจ้า น็อตรูดหมดเลย มีน้องคนหนึ่งนะ แม่ติ๋วไปไลฟ์สดเพื่อน แม่ติ๋วไม่ได้ว่าเขานะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขาทำแต่ช่องดัน เขาไม่ได้ทำ ช่องเปิดช่องเล่น YouTube เหมือนเรา น้องบอกแม่ติ๋วว่าไปเติมหลังคาให้ละเด้อ4 แผ่นโอ้แม่ติ๋วก็ดีใจเด้อค่ะ มาทีเดียวเลย4 แผ่นมาจริงๆค่ะน้องเข้ามาจริงๆมาดูแผ่นละคลิปละคลิป ขึ้นจ้ะ แม่ติ๋วก็ขึ้น4 แผ่นจริงๆ พออีก2 วันหลุดหมดเลยค่ะ ขอให้พี่มาตรวจเจอเหอะ ได้สดร้อนๆแล้วไม่แห้ง ต้มจืด ซี่โครงหมูอ่อนผักกาดขาวจ้ะ ร้อน ยายกับบ่เฮ็ดยาวเฮ็ดยืดเด้อค่ะเด้อ ญาติพี่น้องรำคาญเนาะค่ะเนาะ เอา5 นาที6 นาทีนี่ก็พอ กินต่อคือเก่า แล้วไก่ยายก็อบเอา ได้เฮ็ดแบบไก่เขาสวนกวาง ตำข่าตำตะไคร้ใส่ หมัก ไม่ใส่น้ำตาล นัวๆแซ่บ โทษเด้อค่ะเด้อ กินได้ครึ่งนึงละ ยายหวานถ่วงมันบ่นี่ กินขนมลดความสวยจ้ะ กินเข้าไปครึ่งถ้วยละ <laughs> อบอกไก่ 6 นาทีละ ยายจะกินต่ออยู่จ้ะ ข้าวยายตักมาสำรองไว้ <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเด้อ ที่เข้ามาฟังไอ้สัพเพเหระนำยายติ๋วค่ะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะ รอบสี่นะคะ รอบสี่ บ๊ายบายจ้า รักทุกคนนะคะ